กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่ที่เกม Dinosaur Fossil Hunter ครับ เป็นเกม PC ที่น่าสนใจมากๆครับ คือเราเนี่ยสานฝันวัยเด็กครับ อยากจะทำพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ขึ้นมา แต่ไฮไลท์ของเกมนี้คือมันทำเยอะมากครับ คือมันทำตั้งแต่แบบเดินทางไปหาพวกฟอสซิลเองนะครับ ไปทำการสแกนหาใต้ดินมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ขุดฟอสซิลขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาฟอสซิลเนี่ยกลับมายังพิพิธภัณฑ์นะครับ พอถึงแล้วไม่พอนะครับ ก็ต้องมาทำการเหมือนกับกระเทาะมันออกมาจากหินนะฮะ แล้วก็เอามาปัดฟงปัดฝุ่นซ่อมแซมมันนะครับ แล้วก็เอามันมาประกอบ แล้วก็ประกอบจนเป็นตัวเลยนะฮะ หลังจากนั้นก็เอาไปตกแต่งครับ ได้ทั้งการตกแต่งห้องของเรานะครับ รวมไปถึงตรงที่จัดวางโครงกระดูกไดโนเสาร์อะครับ คือมันจัดได้เยอะมาก และสุดท้ายที่เกมนี้จะมีให้เราลองเลยก็คือการต่อกระดูก T-Rex นั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าสานฝันวัยเด็กของใครหลาย ๆ คนเลยละกันเนาะ เอาเป็นว่าใครที่อยากเล่นนะครับ ดาวน์โหลด demo มาได้ใน Steam นะครับ ตัวเกมมันยังไม่วางขายนะ ก็ดูรายละเอียดใต้คลิปกันแล้วกันนะครับ เอาล่ะเริ่มต้นเกมมานะครับเราก็จะอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็จะเห็นว่า เอ้ย มีหลายตัวเลยนะ นี่อะไรเนี่ยอะโรซอรัสนะครับ นี่อะไรเนี่ยเอ่อแบรคิโอซอรัสนะครับ โอ้ สุดยอดไปเลยครับ จริงๆมันน่าจะตัวสูงกว่านี้ป่ะ มีอะไรอีก ไอ้นี่ ออนิโทไมมัสเหรอโหจริงดิ ผมว่ามันน่าจะตัวใหญ่กว่านี้นะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ความจริงเป็นยังไงเราไม่รู้นะฮะ ได้แต่จินตนาการแล้วก็มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนาะ ส่วนตัวนี้แอดโออ่านไม่ออกเลยแอดมนเออช่างมันก็แล้วกัน เอาเป็นว่ามันจะคล้ายๆกับตัวหางหนาม แต่ว่าหางมันไม่หนาม โอเค ไป ออกไปด้านนอกกัน ทีนี้ครับมันก็จะตัดเข้าสู่ช่วงของระลึกความหลังครับ เมื่อตอนที่ท่านผู้ชมเนี่ยอายุสี่ขวบเนี่ยก็ได้มีการนะครับทำภาพวาดใช่ไหมที่เป็นวาดไดโนเสาร์ว่าเออเนี่ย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 เราคลิกที่ดินสอได้เลยนะครับ แล้วเราก็ลากได้นะครับ กดค้างไว้นะลากแบบนี้เห็นไหม ก็ลากให้มันตรงๆกันแล้วกันนะครับ นี่คือทบทวนความทรงจำในวัยเด็กนะครับ ตรงนี้ โอเคทีนี้ครับผมก็วาดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าขาดไปจุดหนึ่ง <laughs> ไดโนเสาร์ขาไม่สมประกอบนี่ต้องลากให้มันครบนะครับ ถ้าเกิดลากไม่ครบเนี่ยมันก็จะไม่ผ่านนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะเติมปงเติมปีกมีจินตนาการอะไรของท่านผู้ชมเนี่ยได้นะก็ไม่เป็นไรนะเนี่ยเห็นไหม แค่นี้แหละเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถกด continue ได้เลยด้านขวาล่างนะครับ แค่นี้แหละนะครับ ก็เป็นการทบทวนความทรงจำในวัยเยาว์นะฮะ หลังจากนั้นครับก็จะเป็นการทบทวนอีกเช่นเคยครับ ก็คือตัวละครหลักของเราเนี่ยเมื่ออายุ แปด ขวบครับไปเจอฟอสซิลไดโนเสาร์นะครับ กราฟิกตอนนี้ทำมาค่อนข้างดูดีเลยครับ เห็นว่าใช้ Unreal Engine ทำนะครับ เดี๋ยวเราไปสำรวจกันเลยก็แล้วกันนะ กด Space Bar กด Shift อะไรได้เลยนะครับ แต่ว่าไอตัวของเมาส์อ่ะมันอาจจะหันยากไปนิดนึง อาจจะต้องไปปรับใน option นะครับ อุ้ยนี่มัน เขี้ยว ของตัวอะไรเนี่ยเวโรซีแรปเตอร์ใช่หรือเปล่า นี่คือตอนที่เราแปดขวบเท่านั้นนะครับ เจอฟอสซิลครับผม หลังจากนั้นตัวละครเราก็บอกว่าเราทำหายครับ ภายในครึ่งปีหลังจากนั้นน่ะหลังจากที่เราเจออ๋อแล้วก็เวลามันขึ้นดำๆเนี่ยกด spacebar นะครับ คลิกซ้ายคลิกขวาไม่ไปต่อนะต้องกด spacebar นะครับเพื่อที่จะไปต่อนะครับ หลังจากนั้นครับเมื่อเราอายุ สิบสี่ ครับเราก็ได้ทบทวนความทรงจำอีกเล็กน้อยนะครับ ก็คือการประกอบไอตัวโมเดลของไดโนเสาร์นั่นเองครับ เราสามารถคลิกซ้ายคลิกขวาได้นะครับเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ใช้เมาส์เลื่อนนะครับ ต้องเข้าไปโซนที่มันเป็นเขียวๆนะครับ นี่ไงเห็นไหมก็หยิบชิ้นส่วนมาครับ สีเหลืองนี่ก็คือแค่ใกล้เคียงครับ พอเป็นสีเขียวปุ๊บคลิกซ้ายต่อได้เลยนะครับ เราไม่ต้องหมุนไม่ต้องอะไรนะ แค่แบบว่าลากมันไปใกล้ๆอ่ะเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนสีของมันเองเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยลากไปใกล้ๆก็เพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็คลิกซ้ายแค่นี้แหละ ไม่ต้องหมุนไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะหมุนก็หมุนได้นะ คือด้านซ้ายบนมันจะมีบอกอยู่เห็นไหมครับ คือกด A กด D W S อะไรเงี้ยในการที่เราจะทำการหมุนได้นะครับ อันนี้ เรียกได้ว่าคนที่ทำเกมเนี่ยน่าจะเอาประสบการณ์ของตัวเองจริงๆมาทำเลยนะเนี่ย ก็คือทำให้ตัวเองชอบไดโนเสาร์แล้วก็ทำเกมนี้ออกมา อันนี้ผมมโนนะครับ แต่ผมก็คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเคยมีประสบการณ์อะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง วาดรูปไดโนเสาร์เนี่ยโดนแน่นอนทุกคนตอนเด็กๆ <laughs> ท่านรุ่นเดียวกับผมนะ <laughs> โดนแน่นอนวาดรูปไดโนเสาร์เนี่ย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อย่างนั้นยังไม่จบนะครับ เราต้องทำตัวอื่นต่อนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นสเตโกซอรัสใช่ไหมเออ อันนี้ก็ไม่น่ายากเท่าไหร่นะ เพราะว่าโครงสร้างมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือเอาให้เด็กๆเล่นได้ด้วยเหมือนกันนะเนี่ย เด็กๆจะได้รู้ไง อ๋อ ตัวนี้เป็นอะไร อ๋อ นี่มันสเตโกซอรัสเจ้าหางหนามนี่นะ ใช่ไหมเออ นี่นะ ใส่ไปให้ครบ ใส่ไปให้ครบ นี่ครับ อันนี้ก็คีบหลังมันใช่ไหมครับ นี่เหลืออีกอันนึงอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วครับผม คิดว่าน่าจะมีอีกตัวหนึ่งนะ เห็นลางๆอยู่ด้านซ้ายตรงนี้ คราวนี้เขาให้ต่อทีเล็กครับ ซึ่งมันจะยากกว่าเมื่อกี้นะครับ คือมันจะไม่มีรอยให้ครับ เราต้องแบบว่ากะเอาเองครับ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเราต้องเอาเอาตรงแต่ละส่วนเนี่ยกะเอาเองครับ จริงๆก็คือเอาเมาส์ไปชี้ตรงแต่ละจุดที่มันเป็นกลมๆได้เลยครับ มันก็จะเฉลยอยู่ดีครับ แค่มันไม่มีโครงสร้างมาให้เราก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ ดูยากอะแป๊บนึง ได้ไหม โอเค ได้เรียบร้อยแล้วครับ บางทีแบบว่ามันบังไง มุมกล้องมันบังไง อันนี้น่าจะเป็นหาง ได้อยู่ อันนี้น่าจะเป็นตูด <laughs> เรียกไม่ดู นี่นะ โอเคได้ อันนี้ล่ะ มองไม่ มองไม่ชัดเลยอะอะไรอะ พอปะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ลองคลิกมั่วๆดูไม่ได้นะครับ มันไม่ให้นะครับ อันนี้ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว โอเค ตรงนี้อะไรอะ เข่าเหรอ คอเหรอ โอเค คอครับผม อันนี้ก็ขานะ น่าจะต่อขาไม่ได้นะ เพราะว่าเรายังไม่ได้วางไอ้นี่หรือเปล่า ได้ไหมโอ้ได้เลยเหรอ ได้เลยเหรอ โอ้โห นึกว่าไม่ได้ครับผม อันนี้อะไรอีกอะ ขาอีกอันหนึ่ง แขน โอเค เริ่มง่ายแล้วครับ ชิ้นส่วนเริ่มน้อยแล้วครับ ก็เริ่มง่ายแล้ว แขน อันนี้หาง นี่ก็เข่าใช่ไหม เข่าหรือขา โซนเดียวกัน โอเคครบครับผมไม่ยากไม่ยากไม่ยากครับ เอาเมาส์ไปชี้มั่วๆเลยเดี๋ยวก็ผ่าน <laughs> หลังจากนั้นนะครับพอเราอายุยี่สิบนะครับเราก็ได้เข้าสู่คณะสำรวจนะครับเพื่อที่จะไปทำการขุดเจาะหาฟอสซิลจริงนะครับแต่ว่าพอเราขับรถออกมานั้นก็เจอ ท่อนไม้นะฮะมันขวางอยู่ครับให้เราใช้เครื่องมือที่เรามีนะครับเรามีเครื่องมือเยอะมากเลยดูด้านล่างเนี่ยตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าเลยนะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้ต้องตัดนะครับต้องให้มันขึ้นสีเขียวก่อนนะไม่งั้นตัดไม่ได้นะครับ เออเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมครับผม โอเคตัดเสร็จแล้วครับก็เอามือหยิบนะครับถ้าเกิดมันท่อนใหญ่ไปมันยังหยิบไม่ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดท่อนเล็กแล้วก็หยิบได้ใช้คลิกซ้ายคลิกขวาได้เลยครับผมคลิกซ้ายก็หยิบคลิกขวาก็โยนนะอันนี้ใหญ่ไปครับไม่ได้ไม่เป็นไรครับผม ใหญ่ไปก็พี่ก็หั่นให้มันเล็กลง หั่นต่ออ้าว บางทีก็ติดบางทีก็ไม่ติดเอาไม่ว่ากัน เอยกไปโยนพิ้วอย่ากลับมาทางเดิมนะเดี๋ยวไปต่อไม่ได้ จริงๆเราเดินชนมันไปก็ได้นะเนี่ยมันก็ไหลไปเหมือนกันนะเหมือนเราเตะมันออกอะ แต่ว่าเอาไปไว้ไกลๆน่าจะดีกว่า ได้แล้วล่ะไป ขึ้นรถกัน ไปครับผม จะทำอะไรกดตัวอะไรดูด้านซ้ายบนได้นะครับมันมีบอกนะอย่างเช่นการขึ้นรถก็ตัว E ลงรถก็ตัว E อะไรอย่างนี้นะครับเปลี่ยนการขับเคลื่อนจากสองล้อเป็นสี่ล้อโดยการกดตัว N นะครับอย่างเช่นเนี้ยเราลงโคลนอย่างเงี้ยต้องเปลี่ยนนะครับกดตัว N หนึ่งครั้งนะครับเพื่อให้กลายเป็น four wheel drive นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อมันก็จะสามารถที่จะเร่งเครื่องนะฮะให้มันไปได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้คือเร็วแล้วใช่ไหมอืมนั่นแหละก็เร็วกว่าสองล้อเยอะเลยครับ อันนี้ก็เดี๋ยวขึ้นนี่ไปก่อนเลยแล้วกันเออ ไต่คอไปไต่คอไป โอเค อันนี้เราก็ตามแผนที่ไปได้เลยนะครับอุ้ย เจอหินครับผม อันนี้ก็เหมือนเดิมครับลงครับผมหลังจากนั้นครับท่านผู้ชมก็ใช้หมายเลขสามนะครับมันจะเป็นตัวของค้อนอ่ะทุบให้มันเล็กๆครับแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งหยิบมันออกนะครับหรือจะเดินชนมันก็ได้ครับถ้ามันก้อนมันเล็กอ่ะก็เราก็เดินชนเหมือนชนไม้อ่ะ มันก็ออกไปเหมือนกันนะถ้าก้อนมันเล็กมากพอถ้าก้อนใหญ่ก็ทำไม่ได้นะครับโอเค สำเร็จแล้วนะครับอันนี้น่าจะไปได้ละ ดูตามป้ายเป็นหลักนะครับอันนี้ป้ายเขาให้เลี้ยวซ้ายเนาะด้านหน้า อาจจะหักศอกนิดนึงครับอือหือ ขับไปเรื่อยๆครับตามทางครับผม ดูเหมือนว่าเราจะเจอวงสีแดงๆนะครับวงสีแดงๆก็น่าจะอยู่ด้านขวานี้นะงั้นก็ไปเลยกันแล้วกันครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจอสั่นรัวๆเลยนี่ไงนี่ไงเขาให้จอดรถตรงนี้ อ่ะจอดเลย เราก็ทำการล้อมพื้นที่ไว้ไงไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้านะครับแล้วก็มีการตั้งแคมป์นะครับเพื่อที่จะทำการขุดฟอสซิลหาฟอสซิลไดโนเสาร์นี่เองครับ อันนี้ก็ลงจากรถได้เลยนะครับอันนี้ก็จะมีคำแนะนำขึ้นมาเรื่อยๆครับว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างในการหาฟอสซิลนะครับอ่าไม่เป็นไรอันนี้ลงจากรถก่อนนะครับกดตัว E เนาะ เสร็จแล้วก็มาตรงนี้ โอเคเขาบอกว่าจะให้เราใช้ item นะครับหมายเลขหกนะครับเพื่อที่จะทำการสแกนนะครับว่าแถวไหนเนี่ยมันมีฟอสซิลบ้างนี่ไงอันนี้เราก็ปักธงไว้ได้ครับคลิกซ้ายครับ ตรงนี้มีหนึ่งอันอะไรเงี้ยแล้วก็ลองดูอ่านี้มีมีอีกโอ้มีเพียบเลยตรงนี้ปักไว้ก่อน แล้วก็ลองหาหาดูนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอันนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ก็มีครับ อันที่สามปักธงไว้ครับปักธงไว้มีสามอันแล้วนะ มีอีกไหมเอ่ย อืมซากไดโนเสาร์มันจะอยู่แบบนี้เนาะคือแบบเป็นดินแบบอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นข้างนอกอ่ะผมเคยไปส่องในน้ำมันไม่ให้ส่องนะมันบอกว่าเปียกส่องไม่ได้มันก็น่าจะอยู่แต่ในดินที่มันเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลแดงๆแบบนี้ ก็น่าจะหมดแล้วนะถ้าไม่หมดก็ไม่รู้ว่าไงแล้วเหมือนกันเอาล่ะเมื่อเราเนี่ยได้ตำแหน่งของตัวฟอสซิลเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใช้อุปกรณ์ไม่เป็นเบอร์สี่ก็เบอร์ห้าครับเป็นการขุดนะครับ คือมันจะต้องขึ้นสีเขียวอะถ้ามันไม่ขึ้นสีเขียวจะขุดไม่ได้นะครับมันจะขึ้นแดงๆก็คือแบบมันห้ามขุดอะแล้วก็ต้องขุดลงไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเจอถ้าเกิดว่าใช้เบอร์สี่ไม่ได้ก็เปลี่ยนไปเป็นเบอร์ห้านะครับ นี่ยังใช้ได้อยู่นะครับเฮ้ยเหมือนจะเจอแล้วเปล่าอันนี้เปล่า ขุดรอบๆก่อนนะครับ เหมือนจะขุดไม่ได้แล้วนะครับ คือเราต้องให้หินไอเนี้ยมันออกมาได้ก่อนนะ งั้นก็เบอร์ห้าครับขุดไปนี่ไงเห็นไหม เออหินมันก้อนใหญ่มากเลยนะครับ โอเคอันนี้เหมือนกับว่าเราน่าจะขุดได้แล้วนี่ไงหินมันขยับแล้วนะครับถ้าหินมันขยับแสดงว่าเราขุดมันออกมาได้ละ มีอีกอันหนึ่งอยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหมเออเดี๋ยวนะผมลงลงมาแล้วขึ้นไม่ได้ว่ะต้องขุดพื้นให้ตัวเองขึ้นด้วย <laughs> โอเค เมื่อขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเขาให้กดเบอร์เจ็ดครับเบอร์เจ็ดก็คือเป็นการสแกนครับเห็นไหมเนี่ยถ้าเกิดว่าสแกนเจอเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้เลยครับเห็นไหมครับนี่คือเจอนะครับมีนะครับและอันนี้ล่ะ อ่าดูด้านขวาบนประกอบได้ครับเขาบอกว่ามีหรือไม่มีก้อนเนี้ยไม่มีมันขึ้นแดงเห็นไหมครับแต่เนี้ยก้อนเนี้ยมีขึ้นสีเขียวเห็นไหมอ่าเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยอ่าทำการกดเบอร์แปดนะครับเพื่อที่จะเหมือนกับกระเทาะหินน่ะให้มันเล็กลงครับเห็นไหม อย่างเงี้ยโอเคเสร็จแล้วนะครับเขาจะให้เรากดเบอร์เก้านะครับเพื่อที่จะทำการเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะผมเรียกไม่ถูกอ่ะ เออเนี่ยขัดฟอสซิลเห็นไหมครับ และอันเนี้ยเรียบร้อยแล้วนะครับเราเราได้แล้วนะครับนี่คือได้เรียบร้อยแล้วนะฮะงั้นก็กดเบอร์หนึ่งครับยกไปเลยครับได้แล้วครับฟอสซิลของตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ คราวนี้นะฮะเราก็เอาไปใส่ในลังนะครับเพื่อที่จะใส่ในรถต่ออีกทีหนึ่งเพื่อที่จะกลับไป ใส่พิพิธภัณฑ์ของเราเองครับนี่ไงคลิกซ้ายครับผม แล้วก็คลิกซ้ายครั้งหนึ่งเพื่อยกนะครับนี่แล้วก็คลิกซ้าย อันนี้ไว้ด้านบนก่อนแล้วกันนี่ ทีนี้นะครับท่านผู้ชมก็ทำเหมือนเดิมครับกับฟอสซิลที่มันเหลือนะครับไปหาให้เจอนะครับเพราะว่ากระบวนการเนี่ยใช้เวลานานเหมือนกันนะเพราะว่าบางทีขุดดงขุดดินไปขึ้นไม่ได้อีกอะไรเงี้ยต้องกรุยทางกันไปครับมันจะให้เราเนี่ยหากระดูกให้ครบสามอันนะครับและก็ครบปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะทำการกลับพิพิธภัณฑ์กันซึ่งผมจะขอข้ามกระบวนการนี้ไปเลยนะครับเพราะว่ามันใช้เวลานานจริงๆครับ อ๋อเรียบร้อยแล้วครับผมอ่ะปิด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 กดตัวอะไรปิดนะตัว E คราวนี้ด้านขวาบนเขาบอกว่าให้เราเช็คที่แท็บเล็ตนะครับกดตัวแท็บขึ้นมาครับเราให้เช็คฟอสซิลครับผมเขาบอกว่าเราทำเสร็จแล้วนะครับสามารถส่งมันไปได้ที่ hub นะครับมันจะชื่อว่า Transport Hub มันจะ mark อยู่ในแผนที่ของเราอยู่แล้วนะครับไหนล่ะนี่เหรอโอเคก็คือตรงบ้านเรานั่นเองใช่ไหมเออตรงบ้านเรานั่นเองนะครับงั้นก็ไปกันเลยกันละกัน ขับรถไปครับก็คือไปบริเวณด้านบนนะฮะ Transport Hub อุ้ยเดี๋ยวเราจะขับออกไงอะคือเราล้อมรั้วไปแล้วอะเดี๋ยวนะฮะมันไม่มีคำสั่งให้เอาออกเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลองหาทางดูก่อนนะฮะขอขับรถเล่นก่อนอ๋อนี่ไงนี่ไงทางออกอยู่นี่ไงเออนี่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 ทางออกอยู่นี่ทางออกอยู่นี่ไปได้แล้วครับมันจะมีทางออกของมันอยู่นะครับว่าจะไปทางลัดไม่น่าจะได้นะครับอันนี้ก็ต้องขับกลับทางเดิมเนาะก็คือเป็นทางที่เรามาเลยอะขับกลับทางเดิมเลยก็ได้ครับกลัวแบบขับไปอีกทางหนึ่งเดี๋ยวเจอสิ่งกีดขวางบ้าๆบอๆอีกขี้เกียจลงรถแล้วอะลงรถหยิบของนะฮะไปวางไว้ตามที่เขาบอกนะครับกดคลิกซ้ายนะครับหยิบก็คลิกซ้ายเพื่อวางนะครับอย่าลืมกด E เพื่อเปิดท้ายรถครับผมซ้ายเหมือนเดิมครับโอ้รถเปิดเลยเห็นไหมหรือมันเปิดอยู่แล้ววะไม่ได้สังเกต <laughs> อีกอันนึงเรียบร้อยภารกิจของเราครับหลังจากนั้นครับเขาจะให้เราเปิดแท็บเล็ตขึ้นมาครับก็คือกดตัวแท็บนะครับแล้วก็ไปที่ Travel นะครับแล้วก็อันนี้คือจะเป็นตัวของ museum ของเรานั่นเองครับก็กลับไปได้เลยครับแค่นี้แหละรอมันโหลดแป๊บนึงหลังจากนี้นะครับก็มาตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะเป็นการที่เราเนี่ยเอาเจ้าที่เราขุดมานะครับกลับมาใส่ที่นี่ครับผม เย้เฮ้ยของตัวนี้เหรอใช่เหรอวะหลังจากวางแล้วนะครับกล่องมันจะเปิดครับแล้วก็จะมีฟอสซิลมาอยู่ตรงนี้เลยครับแล้วก็กด E ครับอ่ะอันนี้ก็คือเขาให้ใช้เครื่องมือนะครับในการคลิกซ้ายนะครับนี่ไงนะหันมันออกมาครับผมหันมันออกมาหันมันออกมา เฮ้ยดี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 เดี๋ยวพลาดนี่ไงแล้วมันเปลี่ยนเครื่องมือให้เราเองนะครับกระเทาะเลยกระเทาะนี่ ง่ายๆคือมันต้องขึ้นสีเขียวอะครับถึงจะกระเทาะได้เห็นปะนี่ไงอุ้ยอุ้ยมีของข้างใน สีแดงนี่กระเทาะไม่ได้ละ ต้องกระเทาะสีเขียว โอเคตรงไหนอีกตรงไหนอีก นี่นี่นี่ โอเค เอาล่ะทีนี้เราจะเอาฟอสซิลไปไว้ที่ไหนไปห้องจัดเตรียมนะครับหรือว่า จะทำการ clean ก่อนหรือว่าจะใส่ไว้ในตัวของ storage ซึ่งซึ่งมันไม่มีนะครับงั้นเดี๋ยวผมเอาอันแรกกันละกัน หลังจากนั้นเราก็ต้องไปเอาอีกสองกล่องนะครับมาทำเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับคือเมื่อกี้เราเลือกเอ่อให้ไปห้องเตรียมใช่ไหมครับแล้วมันจะมี manual clean ด้วยใช่ไหมอ่าเดี๋ยวอันนี้ทำเหมือนเดิมนะครับ อ่าเมื่อทำเสร็จแล้วครับคราวนี้ผมจะลอง manual clean ดูนะครับ นี่มันจะมาฝั่งนี้นี่ไงถ้าเป็น manual clean ไหนนะ เออ โอ้ จิ้มต่อได้เลยนะครับระวังโดนกระดูกไดโนเสาร์เลยนะ <laughs> อุ้ย พังเลยนี่นะ จริงปะเนี่ย อ๋อเดี๋ยวเราต้องมาต่อใช่ไหม โอ้นี่อ๋อตกใจหมดนึกว่าผมทำอะไรผิด จริงๆกดค้างไว้ได้เลยครับไม่เป็นไร <laughs> กดค้างไว้ได้เลยเออนี่ไง โอเค เอาล่ะเสร็จแล้วนะครับเขาก็ให้เราทาสีครับผม เหมือนเป็นการทำความสะอาดอะปัดฝุ่นปัดแปรงอะไรเงี้ยเห็นไหมเอาแปรงปัดปุ๊บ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 เนี่ยเห็นไหม แล้วก็ดูด้านซ้ายล่างจะเป็น progress ของมันนะครับ อืม ระหว่างนี้เรากด W กับ S ได้นะครับเพื่อทำการหมุนนะครับอันนี้กลายเป็นปิ้งไก่เลยครับผมอันไหนที่สำเร็จแล้วนะครับมันก็จะร่วงลงไปด้านล่างเองนะครับงั้นก็กด W กับ S แล้วก็ทำการขัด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 มันไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค เรียบร้อยครับผมเดี๋ยว scroll ออกมาก่อนอันนี้ยังมีกระบวนการฉีดเหมือนกันครับผมเห็นไหม <laughs> เหมือนปิ้งไก่ครับปิ้งไก่ไปเออหมุนหมุนหมุนไปแล้วก็ฉีดไปเรื่อยๆเออฉีดไปฉีด โอเคยังไม่หมดนะครับยังต้องแบบว่ามาไอ้นี่ต่อเนาะ เออดูดิแป๊บเดียวเสร็จเลยอันเนี้ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแต่ละกระบวนการอ่ะมันมันมันคืออะไรยังไงนะแต่จริงๆมันก็มีเขียนบอกแหละ เผื่อใครอยากจะเป็นแบบว่า คน ขุดเจาะฟอสซิลตัวจริงก็เนี่ยแหละอันนี้น่าจะเรียงลำดับมาให้เราดูครับว่ามันประมาณไหนเนาะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะเหมือนของจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าครับเพราะว่าผมไม่มีความรู้ด้านนี้เลยเนาะ โอเค ยังไม่จบนะครับ ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมมันให้เลือกว่าเราจะมาทำการ manual clean หรือว่าเราจะไปที่ห้องจัดเตรียมเลยนะครับ เข้าใจแล้ว คือมันมีหลาย process นี่เองครับ ก็สำหรับคนที่ใจรักจริงๆครับเหมือนว่าไดโนเสาร์ตัวนี้นะ โครงกระดูกอันนี้คือแบบเราตั้งใจทำมากเลยนะ ขัดสีฉวีวรรณทำทุกสิ่งอย่างนะครับ โอเค หมด ต่อไหม มีอะไรต่ออีก อ๋อ ยังมี ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ ต้องฉีดต่ออีก <laughs> ขอบอกเลยว่าหลาย process มากๆครับ หลังจากนั้นครับเขาก็จะให้เราทำการต่อครับ อันนี้ก็คือจะเหมือนตอนที่เราเด็กๆอ่ะจำได้ไหมเออ ก็คือต่อฟอสซิลครับผม ต่อให้มันถูกแล้วกัน ให้มันขึ้นสีเขียวก่อนนะ แล้วค่อยกดนะ โอเค อันนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ ชิวๆกันไป มันมีลางๆบอกเราอยู่แล้ว โอเค นั่นแหละครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปไว้ใน Museum Storage ก็ได้ แต่ว่ากดไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือ grab ครับ หยิบมาเองครับผม แล้วก็ไปต่อนี่ไง เห็นไหม นี่คือกระดูกทั้งสามท่อนที่เราเตรียมมาถูกไหมครับอ่ะแล้วนี่อะไร อ๋อ อันนี้เขาให้กด E ครับ กด E นี่ไง คือถ้าเกิดว่าเราข้ามการ clean manual clean นะครับ ก็คือจะเป็นแบบนี้นั่นเองครับ คือจำได้ไหม อันนี้คือกระดูกท่อนแรกของเราเลยนะ ที่เราทำการกระเทาะเปลือกมันออกมาครับ แล้วผมก็กดให้มันไปทำการเตรียมตัวครับ โดยที่เราไม่ทำเองถ้าเกิดทำเอง process มันเยอะมากครับ ท่านผู้ชมก็น่าจะพอเห็นแล้วนะ คือแบบว่าเกมนี้ detail มันเยอะมากเลยเนี่ย กว่าเราจะแบบว่าได้ฟอสซิลมาเอามาโชว์ใน museum จริงๆเนี่ย คือแบบว่ายาวนานมากครับ ต้องขับรถเอง ต้องขุดดินเอง ต้องนู่นนั่นนี่เอง นี่ถ้ามีกินเอาหงกินอาหาร มีซอมบี้บุกนี่นะ โอ้โห บอกเลยครบรสครับผม เอ้ย ซอมบี้ไม่เกี่ยว ซอมบี้ไม่เกี่ยว นั่นมันแนว survival <laughs> ติดแขน และแล้วก็ถึงอันสุดท้ายครับ อันนี้ก็กระบวนการเหมือนเดิม ผมขอข้ามเลยกันแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลานานครับ
A few moments later.
หลังจากนั้นครับเขาจะให้เราขับรถเอาไดโนเสาร์นะครับ ที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะไปนะครับ แต่ว่าปัญหาของผมคือเจ้านี่ขับยากมากครับ ยากมากจริงเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมจะ drift ดูดิเห็นนะ ยากมากเลยครับ มันต้องตีโค้งแบบเยอะอะแล้วผมจะหยิบมันไปได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวลองดูก็แล้วกันได้ไม่ได้ไม่รู้ นี่ครับ เข้าทางนี้เลยก็ได้ครับ เออหยิบโอเค ได้แล้วครับ มีสั่นเล็กน้อยครับ แล้วก็เราก็ต้องออกไปไปตรงนี้นะเนี่ยเนี่ยเห็นรูตรงนี้ไหม แล้วเวลามันถอยไปติดอะไรบางอย่างมันเลี้ยวอย่างยากเลย เราต้องเดินหน้าไปก่อนเนี่ย ถ้าเกิดว่าทนไม่ไหวกด R นะครับ มันจะมันจะเปลี่ยน position ของรถครับผม ก็ต้องฝึกขับกันหน่อยอ่ะ เพราะว่าเรายังใหม่อยู่ครับกับไอ้ตัวนี้ โอเค อันนี้หลุดมาแล้วครับ เร็วแล้วครับ วางนี่ ลงรถเสร็จแล้วนะครับ นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ กด E ครับผม อ่า อันนี้ก็จะมีเรื่องของการดีไซน์ด้วยนะครับ ว่าเราจะจัดเรียงยังไงครับ มี Interior กับ Exhibition Design ครับ ต้องมานั่งดีไซน์กันอีกเหรอเนี่ย จะตกแต่งห้องยังไง วอลเปเปอร์ โอ้โห สุดจริงๆ ผมบอกเลยว่าเกมนี้สำหรับคนที่รักนะครับ แล้วก็ชอบไดโนเสาร์มากๆครับ คือมันต้องแต่งด้วยอ่ะ เยอะเลยอ่ะ อ่ะ มี decoration อะไรไหม เนี่ยวางได้ด้วยเนี่ย เอานี่เนี่ยอยากนั่งดูก็นั่งกันดิ อ่ะ เนี่ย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 เออ เอาไปดิ เก้าอี้นั่งรอ นั่งชม อะไรแบบนี้นะครับ มี paint ด้วย เออ ไม่ไม่ได้เป็นการระบายสีนะ อันนี้คือจะเป็นการแบบว่า เอาพวกภาพวาดนะครับ ไปวางไว้นะฮะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือ Interior ของเรานะครับ ต่อไปเป็น Exhibition Design นะครับ อันนี้ก็คือเรามีตัวของไอไอไอที่เราประกอบมาเมื่อกี้ใช่ไหมครับ ก็เอามาวางได้เลยนะครับ นี่เห็นไหม แต่นี้เราอาจจะต้องหมุนมุมกล้องดูนิดนึงครับ ก็คือเห็นไหมกด ดับเบิลยู เอส ดี หมุนมุมกล้องดูนะครับ นี่คือตัวที่เราเอามาใช่ไหมที่เราขุดมาได้ นี่ครับ แล้วก็วางได้ด้วยนะ เมื่อเราวางไอตัวฐานแล้วเนี่ยก็วางโค้งได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนดินได้ด้วยครับ เป็นไง เป็นไงล่ะ เออ แล้วก็ใส่พืชได้ด้วยนะ โอ้ my god บอกเลยว่าสุดยอดแห่งการดีไซน์นะครับ museum ไดโนเสาร์นะฮะ วางต้นไม้ด้วยเลยประหลาดแต่ไม่น่าได้ครับ อันนี้มันเต็มไปแล้ว ดูดิ โอ้โห คือแบบรายละเอียดเยอะมากครับ เยอะมากจริงๆครับผม แล้วมี resize ด้วยนะ เปลี่ยนไซส์ขนาดได้ด้วยนะ เนี่ย เห็นไหมเผื่อมันเล็กเกินไปเรา resize ได้นะครับกรงมันน้อยไปไม่เป็นไร พี่ resize ได้ เป็นไงครับ ยังมีอีกตัวครับผม เรามีสองตัว โอเค วางตัวนี้ไปด้วยเลยนะฮะนะตัวนี้ก็อยู่แบบดิบๆไปแล้วกัน ขี้เกียจแต่งแล้วอะขอโทษนะ อยู่แบบดิบๆไป <laughs> โอเคจบครับผม เรียบร้อยนะฮะ จบกับการดีไซน์นะครับ เป็นไงครับ สุดยอดไปเลยครับผม แล้วเขาให้มาตรงนี้นะ นี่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 คราวนี้ครับให้ให้เราหันมาด้านซ้ายนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีประตูเปิดอยู่นะครับ นี่คือ T-Rex นะครับ โอ้โห แล้วเราก็ต้องมาแต่งห้องนี้อีกเหรอ เรียกได้ว่า ยาวไกลครับผม เราต้องประกอบไอ้นี่ก่อน ประกอบชิ้นส่วน T-Rex ก่อนเอาเดี๋ยวนะ มันต้องขึ้นสีเขียวก่อนเนาะ อันนี้ไม่ได้ใช่ไหม ต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง ชิ้นส่วนของ T-Rex มันเยอะครับ โอ้โห เป็นกรรมแล้วผมไถตัวของไดโนเสาร์กันอย่างนี้เลยนะฮะ <laughs> ชิ้นส่วนไดโนเสาร์ผมไถกันอย่างนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวมันร่วงไปข้างล่างเดี๋ยวงานจะเข้าหรือเปล่าเนี่ย เออ วางไม่ได้อะตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนี่ไงมีของร่วงไปข้างล่างจริงด้วยครับด้วยความสะเพร่าของผมเอง คือเรียกได้ว่า ต่อกันสนุกสนานเลยครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้กันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมน่าจะเห็นภาพแล้วนะครับว่ามันทำตั้งแต่เริ่มเลยอ่ะมันแบบว่า คนที่ชอบไดโนเสาร์จริงๆอ่ะบอกเลยว่าเกมนี้เล่นได้เพลินๆนะฮะเพราะเราต้องไปออกหาฟอสซิลเองอ่ะแล้วก็เอามาแบบว่าขัดสีฉวีวรรณใช่ไหม แล้วก็เอามาประกอบอย่างเงี้ยคือมันแบบว่าใช้เวลาในการเล่นค่อนข้างนานครับจริงๆผมเมื่อยเมื่อยหลังมากเลยนะเมื่อยไหล่มากเลย <laughs> คือแบบว่าโอ้มันเล่นนานมากเลยนะไอเกมนี้เนี่ยสำหรับคนที่ชอบไดโนเสาร์กันแล้วกันเพราะนั้นก็สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับใครที่ชอบบอกเลยครับโหลดมาเล่น demo ได้นะครับถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นตัวจริงแล้วก็ ไปกด wishlist ไว้เลยเลยนะฮะก็คือมันวางขายเมื่อไหร่อ่ะให้เกมมันแจ้งเตือนเลยนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ